จบลงด้วยดีนะครับสำหรับกรณีของ คุณตั้วขายถูกนะครับเกี่ยวกับการขาย iPhone นะครับ ก็ถือว่าทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายของเพจตั้วขายถูกเองนะครับแล้วก็ ตัวแทนผู้เสียหายเองนะครับก็ได้มีการเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วก็จบปัญหานี้ที่เกิดขึ้นด้วยดีนะครับทางฝ่ายของคุณตั้วเองนะครับก็จะต้องไปปรับปรุงนะครับธุรกิจของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนฝ่ายผู้เสียหายนะครับก็ได้ให้อภัยแล้วก็ยกโทษให้แล้วก็พร้อมนะครับที่จะให้โอกาสกับคุณตั้วเองนะครับในการประกอบธุรกิจแล้วก็ยังยืนยันว่าจะยังเป็น FC ของคุณตั้วเองต่อไปนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับที่เรื่องราวนี้นะครับจบลงด้วยดีก็อยากจะฝากบอกไปถึง ผู้ที่เป็นร้านขายออนไลน์แบบนี้นะครับทุกๆคนนะครับว่าต้องมีความซื่อสัตย์นะครับต่อลูกค้านะครับมีความรับผิดชอบเมื่อเกิดปัญหาต้องจริงใจในการแก้ปัญหา
iPhone iPad แท็บเล็ตตู้เย็นทีวีไมโครเวฟ กาต้มคือเราขายทุกอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าก็รวมอยู่ในนั้นค่ะ
อืม อืมแล้วมีลูกค้าที่เข้ามาต่อว่าหนักๆไหมคะกับเหตุการณ์ครั้งนี้
โดยหลักๆพูดเราต้องมองเป็น3กรณี1กรณีที่เป็นลูกค้าตัวขายถูกอยู่แล้วแล้วก็บางคนก็อาจจะมีการตำหนิเรื่องการห่อของไม่ดีแพ็คของไม่ดีของอาจจะขาดจะเกินอันนี้คือกรณีที่1กับ2เคสลูกค้าที่ซื้อ
อืม อืม
iPhone ที่เป็นผู้เสียหายจริงๆอันนี้เราเคลียร์ทั้งหมด
อืมอืม
100% แล้วค่ะ
อืม
และก็3คือคนที่ไม่ได้เป็นลูกค้าและก็ไม่รู้จักเราเลยก็อาจจะฟังจากทางนั้นทางนี้ทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันนี้ก็ถือว่า รับฟังแต่เราก็จะปรับปรุงแก้ไขค่ะ
อันนี้เป็น iPhone นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะที่เกิดความผิดพลาด
มันต้นไม่ได้ใช้ว่าเป็นครั้งแรกการทำงานเรามีความผิดพลาดอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆถามว่าเคส
อืม
iPhone สมมติว่าน้องนับสต็อกสมมติว่าสต็อกเข้าจริงๆอ่ะ 100เราอาจจะเปิดขายเกินไป110เพื่อการลูกค้าโอนครบไม่โอนแต่ปรากฏว่าลูกค้าโอนทั้ง110ทำให้
อืม อืม
iPhone ขาด10เครื่องก็เป็นไปได้แล้วก็โทรหาลูกค้าแต่เคสเนี้ย
อืม
น่าจะเป็นเคสที่ใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ
แล้วกระทบกระทบจิตใจคุณตัวยังไงบ้างอะคะกับผู้บริหาร
ถ้าจะใช้ภาษาเราก็คือดิ่งมา10วันค่ะ
อืม
คือสมองตั้งแต่เกิดเรื่องก็ พูดตรงๆค่ะตัวก็ออกมาแบบร้อนๆเลยก็เลยร้องไห้ถ้าตามเห็นไลฟ์สดก่อนหน้านี้นะคะชี้แจงและหลายคนก็ถามว่าถ้าไลฟ์สดชี้แจงตามความเป็นจริงนะทำไมถึงลบคลิปอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ถ้าตามตัวจริงๆอ่ะตลอดระยะเวลา4ปีที่ตัวไลฟ์สดมาตัวไม่เคยไลฟ์สดและร้องไห้แบบนี้มาก่อน
อืม อ
และเพจืตัวไม่เคยดราม่าเลย
ม อืม
เคสเนี่ย พอมันเครียดสะสมแล้วก็คิดเองคนเดียวก็เลยกระโดดออกไปไลฟ์สดในเพจของตัวเองแล้วก็ร้องไห้นั่นเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นความเครียดที่
อืม
สะสมสะสมมา
อืม
ก็ไม่เคยร้องไห้ในไลฟ์สดเลยครั้งนั้นน่ะครั้งแรกค่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่ารับตัวเองไม่ได้ที่จะเก็บคืลิปเนี้ยไว้
อ ม
แต่
อืม
ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากเก็บแบบ moment เนี้ยไว้ในเพจของเรา
อ
เพราะว่า
ืม
ตั้งแต่เป็นตั้วขายถูกมาระยะเวลา4 ปีเนี้ยไม่เคยร้องไห้หน้าไลฟ์สดเลยค่ะ
อืมตอนนี้มีผู้ติดตามของเพจคุณตั้วประมาณเท่าไหร่เอ่ย
1,300,000 คนค่ะ 1,300,000
อืม ก็ถือว่าเยอะมากนะคะ
เราเติบโตขึ้นในทุกๆวัน เราต้องบอกแบบนี้เราเติบโตขึ้นในทุกๆวัน
อืม
ลูกค้าตั้วขายถูกมากเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน
อืมทีนี้ก็อยากจะให้คุณตั้วฝากถึง FC ทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าเพจของคุณตั้ว
ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยตั้วขอโทษ ลูกค้าทุกท่าน ทั้งที่เป็นเคสที่สั่งซื้อ iPhone หรือไม่ได้สั่งซื้อหรือทำให้ผิดหวัง หรือทำให้เสียใจหรือทำให้เสียความรู้สึกในทุกๆเคสที่ผ่านมา คือวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่ตั้วได้พูดกับสื่อสักสื่อเป็นการเคลียร์ใจตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าต่อไปนี้เราจะปรับปรุงและแก้ไขและจะพยายามคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพ ราคาถูก คงความส่งฟรี และสนุกสนานในสไตล์ตั้วขายถูก
อืม
ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณตั้วและผู้บริหารบริษัทคุณตั้วด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อผิดพลาดแล้วยอมรับความผิดพลาดแล้วไปปรับปรุงแก้ไขนะครับก็สังคมก็ควรจะให้อภัยแล้วก็ ติดตามให้เขาว่าดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่อไปครับผมขอบคุณมากครับผม